ข้าวยำ อาหารเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่นภาคใต้ โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่าง นิยมรับประทานเป็นอาหารเช้าหรืออาหารกลางวัน เรียกกันในภาษามลายูท้องถิ่นว่า นาซิกาบู หรือนาซิเกราบู ซึ่งนาซิแปลว่าข้าว ส่วนกาบู หรือเกราบูแปลว่ายำ หมายถึงข้าวสุกที่คลุกกับน้ำบูดูข้าวยำเป็นอาหารคาวที่แสดงถึงการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมไทยพุทธกับมุสลิม และเป็นอาหารประจำถิ่นที่ได้รับความนิยมในการบริโภคสูง หาทานได้ในทุกพื้นที่ของจังหวัดปัตตานี ข้าวยำประกอบด้วยเครื่องปรุงสำคัญ 5 ชนิดได้แก่ 1. ข้าวสวย 2. น้ำบูดูข้าวยำ 3. มะพร้าวคั่ว 4. ปลาคั่ว 5. ผักข้าวยำข้าวยำปัตตานีได้แยกประเภทการปรุงที่มีความโดดเด่นในแต่ละพื้นที่ดังนี้ 1. ข้าวยำ หรือข้าวยำสมุนไพร ใช้ข้าวทั่วไปหุงเป็นข้าวสวย หุงด้วยน้ำใบยอหรือน้ำดอกอัญชัน เติมน้ำมะนาวเพื่อให้สีเข้ม หรือน้ำขมิ้น นำน้ำสมุนไพรที่ต้องการไปผสมกับน้ำและข้าวสารนำไปหุงหรือนึ่ง ก็จะได้ข้าวสวยที่มีสีสันสวยงามเครื่องข้าวยำประกอบด้วยน้ำบูดูข้าวยำ ปลาคั่ว มะพร้าวคั่ว ผักสดตามท้องถิ่น พริกไทยป่น ในบางพื้นที่นิยมทานข้าวยำคู่กับไข่ต้ม หรือเส้นหมี่ผัดคลุกเคล้าลงไปด้วย เพื่อเพิ่มรสชาติให้อร่อยยิ่งขึ้น 2. ข้าวยำตูมิ หรือนาซิกาบูตูมิ นาซิกาบูตูมิ มาจากภาษามลายู ตูมิแปลว่าการเคี่ยวเครื่องตูมิประกอบด้วยพริกแดงดอกใหญ่ ตะไคร้ ขิง หอม กระเทียม มาโขลกให้ละเอียด แล้วนำไปเคี่ยวกับกะทิ มะพร้าวคั่ว ปลาคั่ว ด้วยไฟอ่อนๆ ปรุงรสด้วยน้ำตาลแว่น น้ำบูดูสด น้ำมะขามเปียกหรือส้มแขก มักนิยมรับประทานเป็นอาหารเช้ากับข้าวสวย บีบมะนาวให้หอม มะพร้าวคั่ว ผักสดในท้องถิ่น เช่น ใบชะมวง ดอกดาหลา ตะไคร้ แตงกวา มะเขือ ลูกกระเจี๊ยบอ่อน ถั่วพู และราดด้วยน้ำตูมิ มีรสชาติโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ ซึ่งเป็นอาหารจานเดียวที่มีพืชผักเป็นส่วนประกอบหลากหลายชนิด ปัจจุบันจะมีเพียงบางพื้นที่เท่านั้น และจะหารับประทานได้ยากขึ้น จึงเป็นอาหารที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ และถ่ายทอดให้คนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้ไว้ 3. ข้าวยำดาระ ข้าวยำดาระหรือนาซิกาบูดาระ แปลว่าข้าวยำสมุนไพรโบราณ ที่สืบทอดมาเป็นเวลานานจากรุ่นสู่รุ่น เป็นอาหารสมุนไพรที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ซึ่งปัจจุบันมักจะนิยมรับประทานกันช่วงเดือนรอมฎอน หรือเดือนถือศีลอดของพี่น้องมุสลิม โดยจะมีการทำไว้รับประทานภายในครัวเรือน เป็นการนำอาหารที่เหลือในครัวมาปรุงคลุกเคล้ากัน ก็จะได้เมนูใหม่ในตอนเช้า ให้สมาชิกในครอบครัวได้รับประทาน โดยมีผักริมรั้วมาเป็นเครื่องเคียง ข้าวยำดาระเป็นการนำข้าวสวยที่เหลือค้างคืนหรือหุงขึ้นใหม่ ผสมกับน้ำบูดูสดคลุกกับข้าว มีเครื่องปรุงประกอบด้วยตะไคร้ ขิง ข่า ขมิ้น หอมแดง กระเทียม พริกไทย พริกขี้หนูสวน มะพร้าวคั่ว ปลาต้มหรือปลาย่างนำมาโขลกหรือตำรวมกันให้ละเอียด คลุกกับข้าวและน้ำบูดูสดหรือน้ำบูดูต้ม ทุบตะไคร้กับข่าใส่ลงไปต้มด้วยกัน แล้วนำมาคลุกเคล้าเข้าด้วยกัน ทานร่วมกับผักสดๆ 4. ข้าวยำสมุนไพรปลาน้ำจืดหรือข้าวยำบก เป็นข้าวยำที่ใช้น้ำบูดูหมักจากปลาน้ำจืดในท้องถิ่น ปลาคั่วก็ใช้ปลาน้ำจืดคือปลาช่อน โดยนำมานึ่งแล้วแกะเนื้อมาคั่วกับใบมะกรูด ใช้ไฟอ่อน ให้เนื้อปลาแห้งและฟูมีกลิ่นหอม เครื่องข้าวยำประกอบด้วยข้าวสวย น้ำบูดู ปลาคั่ว มะพร้าวคั่ว ผักในพื้นถิ่น ข้าวยำสมุนไพรปลาน้ำจืดหรือข้าวยำบก บางคนเรียกข้าวยำเคยบก เหมาะกับผู้หญิงหลังคลอดหรือผู้หญิงที่แท้งลูก 5. ข้าวยำยา ข้าวยำยามักจะทำทานกันในช่วงฤดูฝน ในเดือนพฤศจิกายนและธันวาคม เพราะสมุนไพรที่ใช้เป็นพืชที่กินหัวออกฤทธิ์เผ็ดร้อน ทำให้ร่างกายอบอุ่น ไม่หนาว ท้องไม่ผูก คนท้องห้ามทาน เพราะอาจจะทำให้แท้งลูกได้ ส่วนผสมในข้าวยำยาประกอบด้วย ข้าวสวย น้ำบูดูสด ปลาย่าง ใช้สมุนไพรที่เป็นหัวมีฤทธิ์ร้อน หรือสมุนไพร7หัว ประกอบด้วย หัวขิง หัวขมิ้น หัวกระชาย หัวไพร หัวถือ รากเจ็ดหมุน หรือเจตมูลเพลิงแดง ลูกดีปลีเชือก และผักในฤดูกาล ประกอบด้วยใบตด ใบสมุย ใบเท้าใหญ่ม่อม ใบเจ็ดหมุน ใบมะกรูด ใบยอ ยอดแค ที่สำคัญคือสมุนไพรที่ใช้ต้องเป็นหัวสมุนไพรกับดีปลีเชือกที่นำมาปั่น แต่สมุนไพรที่เป็นใบนำมาหั่นเป็นหมวดข้าวยำ นำข้าวใส่ภาชนะ แล้วนำเครื่องข้าวยำมาโรยใส่คลุกเคล้าในภาชนะ เช่นปลาคั่ว สมุนไพร น้ำบูดูสด พริกไทยป่น ทานในช่วงฤดูฝน เพื่อต้องการให้ร่างกายอบอุ่นไม่หนาว คุณค่าทางโภชนาการของข้าวยำปัตตานี จะประกอบด้วยส่วนผสมที่ให้สารอาหารครบทั้ง 5 หมู่ คือคาร์โบไฮเดรตจากข้าว โปรตีนจากปลา โปรตีนและเกลือแร่จากน้ำบูดู ไขมันจากมะพร้าวคั่ว วิตามินจากผักในท้องถิ่น ทำให้ข้าวยำเป็นอาหารภูมิปัญญาที่มีความลงตัวในเรื่องของสารอาหาร และเป็นอาหารที่สามารถผลิตรับประทานได้ง่าย โดยมีขั้นตอนไม่ยุ่งยากเหมือนกับอาหารมื้อหลักอื่นๆ จะเห็นว่าข้าวยำเป็นมากกว่าอาหารประจำท้องถิ่นของคนปัตตานี แต่ข้าวยำยังมีกลิ่นอายของวิถีชีวิต รวมถึงวัฒนธรรมที่ฝังลึกมาอย่างยาวนานจากรุ่นสู่รุ่น สะท้อนชีวิตผู้คน พืชผักและทรัพยากรพื้นถิ่น วัฒนธรรมการบริโภคข้าวยำในแต่ละท้องถิ่นก็อาจจะไม่เหมือนกันเสียทีเดียว ต่างก็มีส่วนที่แตกต่างกันไปบ้างตามแต่ละท้องถิ่น ข้าวยำที่ขึ้นชื่อของภาคใต้ คือข้าวยำปัตตานี ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมการกินที่มีเอกลักษณ์ที่สำคัญของข้าวยำ คือน้ำบูดู รสชาติความอร่อยของข้าวยำขึ้นอยู่กับน้ำบูดู ดังนั้นน้ำบูดูที่ดีจึงเป็นหัวใจของข้าวยำ